ไปปูกัน มาชอบเพิ่งงมกับปู มีมึงดานำอืม เอาเดียวก็ตำหุ่งนี่ ผลพระตำหุ่งตามจะไปนาง ก็กินกับก็ได้เต็มกระโต๊ะ มันด่า เอากลับไปกายสบายดีแหละสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคน ทางไกลทางไกลนะนี่ก็หากขึ้นมา แต่ป้างขนาดทุกคนคนนะป้างขนาดแล้วละ แต่การสอบมันจากกระปูมาหลายเติบหลาขึ้นมาหากินข้าวเทง มันไม่คงกินทุกคนเลยก็เลยพาเดี๋ยวปิดมาหุ้งมา มาหุ้งปูอยู่โทนนี่ละ ชวนมาคิดจะสอนมันนะ ก็ไปขึ้นมาให้อยู่ให้กินกินข้าวเทง พาจะตำมะฮุ่งทุกคนเลยแล้วก็ข้าวต้มกระปูน้ำฮะนี่ ทางหลังก็มี ต้มกระปูมากับแมงดา ไปปูกัน มาชอบเพิ่งงมกระปู มีแมงดานำ ต้มกินกับอันนั้นทุกคนเลยต้มกินกับ โอ้ ต้มกินกับตำมะฮุ่งคน บางคนก็จะกินดิบกินดิบก็มีทุกคนเลย ถ้าจะสอนมันจะกินดิบก็ได้ ขนาด หลายอยู่ มืดแน่นอนนึงขึ้นมานี่ก็โตจนเสร็จจะกินข้าวนะ หลายเตียวไปได้น่าจะพอป่ะ ฮะพอพอ หลายเติบ กินดิบบ่ ดิบกินห้าวกันในปนเดียว เอาพอปานกลางเอาเผ็ดแล้วจะสอนมันกินเผ็ดบ่ได้
เปิดแล้วบ่ไอ้เนย
อืมสองโมงไปปลาย
ไปเปิดแล้วบ่ไอ้นะ
เปิดแล้วได้
เออตานี่อันสั้นง่ายแต่ดิโต
อืมพอทุกคนแต่มัน ชมโพด
ไม่ได้มีกัด
เอาตื่มมาเคยก่อนมาหนึ่ง ไม่เคยเชื่อเดี๋ยวมาเคยก็ลองลองเบิ่ง อืม
ทำเจอแล้วบ่
ช้อนเพิ่นก็มาทุกคนเลยเพิ่นไปซื้อจะใบนาง เพิ่นที่กินตำจะใบนางอีก พอตำหุ่งนี้ แต่ว่าตำหุ่งยำเพิ่นกินบ่ได้ทุกคนมัน เพิ่นกินเผ็ดบ่ได้นะ โอ้เธอจะใบนางนั่นก็ดี
ออกมาเลยนะเฮ้ย
หอมปะนะ
ออกมานั้นล่ะ
ตำหุ่งนะ เดี๋ยวอันดับสิบ อืมปฏิเสธอีกได้มันกันเนี่ยแบบคือมันครบนะ
โอ้ยแม่นอาหารที่สามก็ยังมี
อืมครับ นี่ทุกคน เรียบร้อยแล้ว อืม
แดงเลย
เด็กห้าโลด มา ปู
เอาบ่อันดิบค่ะ
นี่คือปูกัน
เอาอันดิบบ่
อืม มีน้ำตัวนี้ โอเค พักกินตับทุกคนเลย เดี๋ยวเราถ้าจะช้อนบันเอ็ดนั่นดิก็ตามจะไปนั่ง มันจะไปนั่งอยู่วะ นี่กำลังต้ม
ทำไมเจ้าน่ะ โอ้ยเอาออกมา เอ้ย โลน้ำแล้วล่ะ นี่ตุกกีฬาค่ะ
โล โลแล้วหรือเปล่าเรือตะกี้ล้างนะ
<laughs> อันนี้
อ่าตัดตัด ตัดจะไปนั่งตำมีทุกคนเลยตำจะไปนั่งเสือมหงนี่
เอามานั้น เอามามีดจ้ะนะเฮ้ย
อืม
อุ้ย ขาวเลยเนาะ
ข้าวพี่น้อง ถ้าเทียมที่น้ำนี่ก็
โอ้ย หาตัวนะ
ถูกละ ชิมตอนจี หอนบ่
ฮ้อนเลยว่ะ กุยกุยกุย ไอ้เลยนะ เป็นเป็น เป็นนั่นเลย
ต้นใหญ่บ่เว้ย ดีว่ะ อืมเว้ย รักทะเลงั้นเราไม่เคยกินช้ำ นะ นะ อืม ข้าวลีน้อง อืม พอแล้วน้อยก็เก็บเอาก็ ต่ำทุกคนตัวนี้ก็แต่ว่าค่อยปรุงแจ่วไว้แล้วนะอันนี้
เชื่อน้ำแล้วบ่
อืม
เยอะอันนี้ดิ
อืมน้ำมันก็แซ่บดี
เอาแม่กินกับอันนั้นกัน
ตำหุ่งก่อนนะ
อีตานี่เอาเช่นมาหุ้งลุงเขาค่อยก่อน เอามาพกนะชานะ
เอาเส้นหุ่งก่อน เราเมนูมันนี่
ก็แดงก็ดอก
ตำจะใบนางนำ แกงกินเพชร
เอาไว้ กินด้วย
เบ้อ
อืม เพื่อบีโน่เอาอันเป็นโน่เจอเป็นนั่นเลย ได้บอก ได้บอก <laughs> โมหอนผู้เดียวละ เอาบอก
อืม นั่นทุกคน หน้าตาตำจะไปนางกัน เอามันดีก็ตำหุ่งนี่ ผลพระตำหุ่งตำจะไปนาง ก็กินกับก็ได้เต็มกระโต๊ะ เอามามาทุกคนกินข้าวกินน้ำมันเดียว มามาทุกคน รถเจ็ดรถจับวันนี้นะ เนี่ยรถเจ็ดรถจับ ขึ้นมาปางขนาดมีเหมือนพอดีเลย
อืม เอากู
ไหลไปใช่ไหมล่ะเดี๋ยวห้องก่อน อืม เนื้อหน้า อืมทำจะกินลบนี่เยอะ บดิบมาบ่
อืม ไม่อยากก็ไม่
อืม บัวมากมา
น้อยมากนะ
มาน้อง
อืม
ไอ้แจ้กินหัว ตัวที่ดิบนะไอ้แจ้กินมาเลย
เดี๋ยว
กระปูนะ แซ่บเลย
แคบมันแหละ เอาหักของเขาเหรอ อืม
เมื่อวานนี้แกงเห็ดตับเผื่อปัญหามา
เริ่มกระลายก็โดนกระปูเนาะ เยี่ยมมาหาก่อนนี่เกิดเป็นลายกว่านี้อีกค่อยมาเนี่ยค่อยทอดแล้วก็ ชุบกิน กินกับตำหุ่ง หุ่งทั้งกินดิบทั้งกินชุบ เวลาก็ไม่
ยาอ่อนนี่เนาะ ยาอ่อนทุกคน จับยาอ่อนนี่ละ อันเดียวก็
ทำไมมันก็ไม่ล่ะ
อันเดียวก็ตามห้องนะ แม่กับไข่มันยำนะ อืม เหลือง สิไปนั่ง ไปนั่งลอยน้ำ ลอยน้ำตำมะฮุง อืม อืม จีนอนไป
เพื่อสองตัวก็ดอก มีไข่บ่ มีไข่บ่เฮ้ย
เรื่องคืออันอัน นี่มันใครอยู่นะ นี่
มันนั่นบ่
อืม
แมงคิวนะ
อะไร
คิววัน คิว
อืม
ตัวแม่น่ะบีคิว ตัวแม่หรือตัวผู้ว่าบีคิว
บูแบบนอนเนาะปลูกเนาะ
เอาครับนะ เก็บทำบายก็กระปุก
นี่ไหมนี่ไหม
กินตัวนี้ก่อน อืม
แบบมันจะ
ไปเลย
อืม มา
น้องๆ เฮ็ดแจ่วถึงก็เบื่อเนาะ
อืม
เอาไปเอามาแห้งกัน
นี่นะ
สอง อืมสอง น้องดีดีให้ให้ให้ เปิดเนี่ยเจ้า
ชอบมันถอยได้ ถอยไปถอยได้คนนะ กำลังมันกำลังเสียบ อืมน้ำลายเลยมันตำหง มันด่า
แต่ขวาขี้กระตุก
พ่อ บ่ไหวคน มาเดี๋ยว อืมมันไม่ได้มันด่า นะทุกคนอำลาปาจากลงวันนี้เลย ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เดลไลน์ พี่น้องทุกคนที่ให้ติดตามรับชมนะทุกคนพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดี